พยาบาลจิตอาสากลุ่มภารกิจด้านการพยาบาลโรงพยาบาลขอนแก่น เพื่อขอนแก่นเมืองน่าอยู่ การบริการสุขภาพในชุมชนที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันพบว่าเจ้าหน้าที่ในชุมชนมีภาระงานมาก จำนวนบุคลากรไม่เพียงพอต่อการให้บริการผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้ด้อยโอกาส ชุมชนต้องการช่วยชี้ให้เห็นปัญหา จุดแข็งที่มีในชุมชน และการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาชุมชน การจัดบริการในสถานบริการสุขภาพ ได้แก่ การบริการในโรงพยาบาล ไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้รับบริการ เนื่องจากความสามารถในการเดินทางเข้ารับบริการเพิ่มมากขึ้น ผู้รับบริการไม่ระมัดระวังเรื่องการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน และขาดพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม โรคที่ทำให้ต้องเข้ารับบริการส่วนใหญ่ เกิดจากพฤติกรรมสุขภาพและการเปลี่ยนแปลงของสังคม ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งของโรงพยาบาลขอนแก่น คือการพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ตติยภูมิ ให้เป็นสังคมไม่ทอดทิ้งกัน เป้าหมายบริการพยาบาล เป้าหมายที่หนึ่ง การบริการพยาบาลเชิงรุก เพื่อร่วมพัฒนาระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ ให้เข้มแข็ง เป็นรากฐานแห่งสังคมสุขภาวะ ระบบบริการพยาบาล เป็นที่พึ่งของประชาชน เครือข่าย เป้าหมายสูงสุด คือ หนึ่งพยาบาลหนึ่งชุมชน ด้วยบริการตามเจ็ดภารกิจหลัก ชุมชนไม่ทอดทิ้งกัน เศรษฐกิจพอเพียง ดูแลโรคเจ็บป่วยที่พบบ่อย ดูแลโรคเรื้อรัง ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ คนทุกข์ยาก ควบคุมโรค สร้างเสริมสุขภาพ การดำเนินการระยะแรก คือการเกิดระบบพยาบาลจิตอาสา หนึ่งพยาบาลหนึ่งครอบครัว เป็นระบบบริการแบบไร้รอยต่อ ใกล้บ้านใกล้ใจ ด้วยการปฏิบัติการบริการถึงบ้านในชุมชน ของพยาบาลจิตอาสา ในชุมชนตำบลแดงใหญ่ สี่หมู่บ้านในชุมชนตำบลบ้านเป็ด ชุมชนดงพอง และชุมชนเต่านอ ตำบลศิลา พื้นที่ สี่ศูนย์แพทย์ตำบลในเมือง และ สาม ชุมชนในความรับผิดชอบของศูนย์บริการสาธารณสุข เทศบาลนครขอนแก่น พบว่า มีพื้นที่ที่ต้องการบริการพยาบาลเชิงรุก รูปแบบนี้มากมายในชุมชน และเกิดความเข้มแข็งในระบบการดูแลสุขภาพ เป็นเครือข่ายมากขึ้น การดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือ พยาบาลพันธุ์ใหม่จากตติยภูมิสู่ชุมชน การพัฒนาพยาบาลจิตอาสากลุ่มเก่าเพื่อเป็นพี่เลี้ยง เป็นแกนนำ รับสมัครพยาบาลวิชาชีพที่จบใหม่ เป็นพยาบาลจิตอาสาในชุมชน ใช้เครื่องมือ เจ็ด ชิ้น และ เจ็ด ภารกิจหลักโดยมีพี่เลี้ยง เป็นแกนนำ และทีมหน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมิเป็นหลัก คอยดูแลและให้คำแนะนำ กำหนดพื้นที่ปฏิบัติงานชุมชน สี่ พื้นที่นำร่องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนรัง ชุมชนโนนชัยหนึ่ง ชุมชนหนองใหญ่สอง และชุมชนโนนหนองวัดสอง สิ่งที่ได้เรียนรู้ ทำให้มองเห็นการทำให้ความเข้มแข็งของการบริการรูปเครือข่ายมากขึ้น การที่พยาบาลจากตติยภูมิเห็นปัญหาต้นตอของสาเหตุ การเสื่อมด้านสุขภาพคนในชุมชน นำมาสู่การพัฒนาบริการในโรงพยาบาล และเห็นแนวทางการพัฒนาสังคมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสิ่งแวดล้อม การพัฒนาคนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่ต้องการบูรณาการขององค์ความรู้ และทรัพยากรจากหลากหลายองค์กร ที่ต้องร่วมมือดำเนินงาน ในส่วนที่สามารถทำได้คือ การเพิ่มจำนวนและความเข้มแข็งของพยาบาลจิตอาสา ไปพร้อมๆกับคนในชุมชน เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วม และการมีทักษะในการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดี ควบคู่ไปกับการดูแลกันและกันของเพื่อนบ้านในชุมชนอย่างจริงจัง